พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การนำไฟฟ้าของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุ หมายถึง ความสามารถของวัสดุที่ยอมให้ไฟฟ้าเคลื่อนผ่านวัสดุได้ วัสดุที่นำไฟฟ้าได้ เมื่อนำมาต่อกับวงจรไฟฟ้า จะทำให้วงจรไฟฟ้าที่มีหลอดไฟฟ้าสว่างได้ วัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดีเรียกว่า ตัวนำไฟฟ้า ได้แก่ โลหะต่างๆ เช่น เหล็ก เงิน ทองแดง และอลูมิเนียมนะครับ ส่วนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเรียกว่า ชนวนไฟฟ้า เช่น พลาสติก กระดาษ ฝ้าย แก้ว ดินเหนียว ไม้ และยางนะครับ การใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านการนำไฟฟ้าของวัสดุ วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าได้แก่ โลหะต่างๆ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น สายไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เตารีด หม้อหุงข้าว เตารีด ประกอบด้วยแผ่นโลหะ เป็นตัวนำไฟฟ้า อยู่ที่แผ่นหน้าเตารีด และพลาสติก เป็นชนวนไฟฟ้า สำหรับเป็นด้ามจับนะครับ ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้เช่น พลาสติก ยาง แก้ว ไม้ กระดาษ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่น การนำพลาสติกหรือยาง มาทำเป็นชนวนไฟฟ้าหุ้มลวดทองแดง ที่เป็นตัวนำไฟฟ้าในสายไฟฟ้า หรือปลั๊กไฟฟ้า เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ และป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าลัดวงจร หรือไฟฟ้าช็อตได้นะครับ ปลั๊กไฟฟ้า ประกอบด้วยลวดทองแดง เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ภายใน และพลาสติก เป็นชนวนไฟฟ้าหุ้มอยู่ภายนอกนะครับ